ต่อไปน้องสิงโตครับ จะตอบว่าไงเอ่ย
นึง
ผมว่ามันน่าจะเป็นรังแค เอ๊ะไม่ใช่เลยน่าจะหัวโนครับ
ทำไมไม่กินข้าว
หัวโน โอ้ย ปูดปูดขึ้นปูดขึ้น คิดเหมือนพี่เลยแต่พี่ไม่กล้าตอบมันไม่ใช่แน่
หัวโน หัวโนครับ
หัวโนผมว่าหัวโน หัวโน ทำไมเขาตอบมาได้ครับเป็นรังแคอะไรอ่ะเป็นหัวโน เป็นหัวคนนี่เป็นคนนี่ นี่ครับมันไม่มีรูปร่างครับ เนี่ยทำไมเขาถึงตอบกันแบบนี้ จริงๆผมว่าคนกำลังใส่นี่ครับแต่แค่ว่าเป็นผู้ชาย อันนี้ก็คือที่คาดผมนะครับ เขาตอบกันมาได้ยังไง
อร่อยไหมครับ
ทำไมเขาถึงตอบกันผิดเยอะมากเลย
โซล่ากินอะไรครับ
เป็นส้มตำ
คำตอบที่ถูกก็คือ
ส้มตำไหมครับ
ส้มตำปูปลาร้า
พริกกี่เม็ดครับ
ไม่รู้ยี่สิบ
เหมือนมาก
ห้าเม็ด
ก็ดูตรงนี้เลยครับใครเขาไปดูตรงหัวคนกันล่ะ
ห้าเม็ด มันห้าเม็ดตรงไหน
แซ่บบ่ แซ่บบ่หรือแซ่บหลาย
เรียบร้อย
ถามเพื่อนๆกินข้าวกับกินส้มตำกับโซล่าไหมครับ
ไม่ก็ไม่แบ่ง
ทำไมอ่ะ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยเหรอ
อร่อย
อ๋อเพราะมันอร่อยก็เลยไม่แบ่ง
พร้อมหรือยังคะพร้อ
แป๊บนึงเดี๋ยวไปกินน้ำก่อน
มแล้วนะ รู้สึกว่ามีใครออกไหมคะ อะไร คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ โอ้โห มันไม่ได้เป็นตึกแก้ว ไม่ใช่ตึกอะ มันมีล้อด้วย อ๋อ